วัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติรุ่น ECAM22.110B ของ delonghi นะคะ ตัวนี้ จะมีเป็นเครื่องบดอัตโนมัตินะคะ เมล็ดกาแฟ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถบรรจุใส่โถตัวนี้ได้ถึง 250 กรัมนะคะ ส่วนช่องตัวนี้จะเป็นช่องที่ใส่ ชาตรามือที่เป็นแบบมีกากนะคะ หรือว่ากาแฟที่บดแล้ว แต่ตอนนี้จะสามารถใส่ได้ทีละ 1 ช้อนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะลองสาธิตให้ดูนะคะ การใช้งานค่ะ อันนี้ชงกาแฟก่อนละกันเนาะ ตัวนี้นะคะจะมีปุ่มให้เลือกนะคะถึง 4 ปุ่มเนาะ จะ1ช็อตจะอยู่ที่ เอสเปรสโซ่1ช็อตจะอยู่ที่ 30 ml 2ช็อตจะอยู่ที่ 60 ml นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นอเมริกาโน่นะคะ ตัวอเมริกาโน่นี่หมายถึงกาแฟ ที่แบบชงเป็นเอสเปรสโซ่มาได้ 1ช็อตแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เติมน้ำเปล่าไปเนี้ยค่ะ แต่ตอนนี้จะเป็นปุ่มปุ่มเดียวไปเลย เราแค่กดปุ๊บมันก็จะออกไหลมาให้เลย ตัวนี้นะคะสามารถแบบแก้วสูงก็ได้หรือแก้วต่ำก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองทดลองตัวนี้เลยนะคะ กด1ช็อตก่อนแล้วกันเนาะ ค่ะ ดูเครื่องบดตัวนี้ได้เลยนะคะ มันจะบดให้เองอัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าเราใช้โหมดตัวนี้นะคะ เราจะต้องหมุนมาที่ ถ้าเราใช้โหมดตัวนี้ เราจะต้องหมุนมาที่รูปแม็กก่อน พอหมุนมาที่รูปแม็กเสร็จปุ๊บ แล้วก็กด1ช็อตได้เลยค่ะ มันก็จะออกมาให้ปริมาณของน้ำจะอยู่ที่ 30 ml ค่ะ อันนี้อยู่ที่ 30 ml นะคะ เดี๋ยวจะกดเป็นแบบ 2 ช็อตให้ดูนะคะ 2 ช็อตนี่จะอยู่ที่ 60 ml นะคะ เราสามารถทำ เป็น 2 แก้วพร้อมกันก็ได้นะคะ ตอนนี้2ช็อตเนี่ยค่ะ เมนู 2 ช็อตนี้เนาะ มันสามารถใช้ได้คือว่าถ้าลูกค้ามาซื้อเมนูเย็น เราต้องการกาแฟที่เข้มข้นตอนชงกาแฟเย็นเนี้ย เราจะใช้เป็นเมนู 2 ช็อตนะคะ หรือว่า ลูกค้ามาพร้อมกัน 2 ท่าน เราต้องการชงพร้อมกันทีเดียว เราก็สามารถทำได้ เอาแก้ววางคู่กันแบบนี้ได้เลย แล้วก็แค่กดมาเลย ค่ะ พอกดตรงนี้มานะคะ ตอนนี้ค่ะ มันจะสามารถปรับระดับของเมล็ดกาแฟได้นะคะ ถ้าเราต้องการปรับตรงนี้เนาะ แนะนำให้ปรับตอนที่ก้นกาแฟกำลังบดนะคะ แบบนี้เลย มันจะเป็นการรักษาตัวฟันเฟืองไปในตัวค่ะ แต่ถ้าไม่มีเมล็ดกาแฟเราสามารถปรับได้เลยนะคะ ถ้ามีเมล็ดกาแฟปุ๊บต้องได้ยินเสียงเครื่องบดก่อนแล้วค่อยปรับตัวนี้ค่ะ ตอนนี้จะเป็นต่อไปดูตรงนี้เลยนะคะ จะเป็น2ช็อตเลย 2ช็อต2แก้วค่ะ อันนี้ปรับระดับความเข้มให้มากขึ้นได้นะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้จะปรับระดับความเข้มเมื่อกี้นี่เพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะได้กาแฟที่เข้มข้นมากเลย ครีมมาออกมาสวยเลยนะคะ ตัวครีมมาออกมาสวยนี่จะเป็นกาแฟที่ดีนะคะ ก็คือมันทำให้รสชาติเข้มข้นมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ ตัวปรับความเข้มข้นของกาแฟนะคะ จะมีอยู่2จุดเนาะ จะมีจุดตัวนี้1จุดนะคะ ตอนนี้จะเป็นแบบอ่อน ถ้าเราต้องการแบบเข้มเราสามารถปรับมาที่แม็กได้เลย แล้วก็อีกที่นึงคือที่ตัวระบบฟันเฟืองตัวนี้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าเราต้องการปรับตัวนี้แนะนำให้ เครื่องทำงานก่อน ได้ยินเสียงเครื่องบดก่อนเราก็ค่อยปรับนะคะ ต่อมาจะเป็นการชงชาที่ใช้เป็นแบบผงนะคะ ถ้าเราต้องการใช้ ชงชานะคะ หรือว่าเป็นกาแฟที่บดแล้ว แนะนำหมุนมาที่รูปช้อนก่อนนะคะ หมุนมาที่รูปช้อนตรงนี้เลยค่ะ จุดแรกเลย ค่ะ ชานะคะ แนะนำให้เป็นชาตรามือแบบนี้นะคะ เป็นชาที่มีกากลักษณะแบบนี้เลย ต้องใช้เป็นชาที่มีกากแบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เขาจะเขียนไว้ว่าใช้แค่1ช้อนเท่านั้นนะคะ ตัวชานะคะ เราจะใช้แค่1ช้อนแค่นี้เท่านั้นนะคะ ตัวนี้คือเครื่องของ delonghi นะคะ จะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราใช้ชาแค่ช้อนเดียว หรือกาแฟแค่ช้อนเดียวเท่านี้ค่ะ ครีมมาของเขาจะออกมาสวยมากเลยเนาะ คือมันจะประหยัดชา ประหยัดต้นทุนในการขายได้ด้วยเนาะ ถ้าเราซื้อมาเป็นแบบถุงเรียบร้อยแล้วปุ๊บเรามากรองใส่ผ้าขาวบางเองอย่างเงี้ย มันจะใช้ชาที่ปริมาณที่เยอะมาก แต่ตัวเนี้ยเราสามารถชงออกมาได้ ความเข้มข้นของ ชาได้สวยเลยค่ะ เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันนะคะ ถ้าชาเราสามารถใส่เป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ โดยการไม่ต้องใช้ช้อนดันก็ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นกาแฟเมื่อไหร่ ถ้าเป็นกาแฟเนาะมันจะมีความละเอียดมากเกินค่ะ มันจะเข้าไปติดอยู่ตรงนี้เนาะ แนะนำคือพอใส่กาแฟเข้าไปปุ๊บให้ดันลงอย่างนี้เข้าไปนะคะ แต่ถ้าชาเราไม่ต้องดันก็ได้ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ ตัวนี้มันจะมีให้เลือกนะคะ ถ้าเราต้องการน้ำน้อย ให้เรากดแค่1ช็อตตอนนี้นะคะ ถ้าเราต้องการน้ำเยอะให้เรากดเป็นตัวรูปอเมริกาโน่นะคะ เพราะว่า เขาทำได้แค่1ช็อต ต่อ1ครั้งเท่านั้นค่ะ ถ้าเราต้องการน้ำน้อยกดนี้เลย น้ำเยอะกดนี้เลย เดี๋ยวกดตอนนี้แล้วกันนะคะ พอเราโหมดใช้งานเราจะใช้เป็นโหมดตัวนี้ แล้วถ้าเราต้องการน้ำปริมาณแค่ถึงแค่ 60 ml ไม่อยากได้เยอะกว่านี้เนาะ เพราะตัวปริมาณของอเมริกาโน่น้ำจะให้เยอะใช่ไหมคะ เราสามารถกดหยุดเองได้โดยการกด หยุดที่ปุ่มเดิมค่ะ ถ้าเราต้องการหยุดเนาะ กดตรงนี้เลย กดปุ๊บ มันก็จะหยุดให้อัตโนมัติเลยค่ะ ตอนนี้ก็สามารถชงชาขายได้แล้วค่ะ ตัวครีมมาของชาก็สวยออกสวยมากเลยค่ะ เราประหยัดต้นทุนในการใช้ ในการชงขายด้วยนะคะ ตัวเครื่อง ของ delonghi ตัวนี้นะคะ เราสามารถเปิดร้านเล็กๆได้นะคะ หรือว่าเป็นตัวช่วยในการเปิดร้านตัวใหญ่ๆได้เหมือนกันค่ะ แบบว่าถ้าเรามีเครื่องแมนนวลแล้ว แนะนำเป็นออโต้อีกหนึ่งตัวเป็นตัวช่วยก็ได้นะคะ จะทำให้ ไวขึ้น ตัวนี้นะคะ สามารถ ชงกาแฟแบบต่อเนื่องแบบกดติดๆๆๆเลยอย่างเงี้ย แบบไม่ได้พักจะเป็น 30 แก้วต่อเนื่องนะคะ แต่ถ้าเรากดไปด้วยชง ผสมนมผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จังหวะที่เราผสมเงี้ย เราสามารถทำได้ต่อเนื่องเลย แบบสบายๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาหมุนที่ปุ่มเดิมนะคะ กลับมาที่ปุ่มเดิมก่อนเนาะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้วิธีสอนวิธีการเอาน้ำร้อนนะคะ ตัวน้ำร้อนเนาะ ถ้าเรา ไม่ต้องกดอะไรเลยสักอย่างเลย หน้าจอมันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ เราแค่กดแค่ตัวนี้อย่างเดียว หมุนมาเลย พอเราหมุนตัวนี้ลงมานะคะ มันก็จะเป็นน้ำร้อนแล้วค่ะ ตัวน้ำร้อนนะคะจะอยู่ที่อุณหภูมิ 88 องศาถึง 94 องศานะคะ จะไม่ร้อนมากเกินไปค่ะ แบบพอสะดุ้งสะดุ้ง พอเราได้น้ำร้อนมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เหมาะไว้สำหรับกับถ้าเราเปิดร้านเนาะ เราก็เอาไว้ชงกับพวกผงโกโก้ ละลายผงโกโก้ แล้วก็ชงให้ลูกค้าอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราต้องการ steam นมปุ๊บ ให้เรากดปุ่มตัวนี้ก่อนนะคะ เรา steam นมเนาะ กดปุ่มตัวนี้ยืนยันก่อน แล้วก็ค่อยดึงตัวนี้ลง ค่ะ การ steam นมนะคะ เราจะใช้แค่ไอมันเท่านั้น น้ำเราจะไล่ออกให้หมดเลยค่ะ เหลือแต่แค่ฟองอากาศเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้ที่ลักษณะแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แค่เราดึงตัวนี้ขึ้นเลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำที่เรานั้นมาค่ะ ทิ้งก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่นมลงไปนะคะ นมนี่แนะนำให้เป็นอุณหภูมิเย็นนะคะ หรือว่าอุณหภูมิปกติก็ได้ แต่ถ้าให้ดีนี่คือเป็นนมเย็นค่ะ และยิ่งดีนะคะ ก็จะเป็นนมจืด ฝา นมจืดเมจิกฝาสีน้ำเงินค่ะ ตอนนี้จะตีขึ้นได้สวยมากเลย การ steam ก็เราก็ steam ลงเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ อุณหภูมิจากนมเย็นก็จะเป็นนมร้อนขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราสามารถทำเป็นพวกลาเต้ได้เลยนะคะ คาปูลาเต้เนาะ อุณหภูมิเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ ได้ที่แล้วเนาะ เราก็ปิดได้เลยค่ะ พอเราได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ฟองมันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะ แนะนำนะคะ ให้ทำลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นการวนโถ พอวนโถแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เคาะ ยิ่งวนยิ่งเคาะยิ่งเนียนนี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ยิ่งวนยิ่งเคาะยิ่งเนียน เนี่ยค่ะ จะได้ ฟองนมที่เนียนมากนะคะ พอเราเนียนอย่างเงี้ย เราก็สามารถขึ้นรูปเล่นลายพวกลายลาเต้อะไรได้เลยค่ะ ตอนนี้เนาะ พอเราจะใช้กลับมาใช้โหมดกาแฟเหมือนเดิมนะคะ แค่เรากดลงมาแค่หน้าจอปุ๊บ ตอนนี้มันก็จะไฟสองดวงนี้นิ่ง ก็คือพร้อมใช้ ชงแก้วต่อไปได้เลยค่ะ แต่ความแตกต่างของคาปูลาเต้เนาะ ก็จะมีตรงที่ว่า ถ้า คาปูชิโน่เราจะตี ใช้นมน้อยแต่ฟองจะเยอะกว่า แต่ถ้าลาเต้เราจะใช้นมเยอะกว่าฟองค่ะ มันตอนที่เรา steam ออกมาเนาะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ต่อไปจะเป็นการ ทำความสะอาดนะคะ จะมีไม่กี่จุดนะคะ ถ้าเราทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีไม่กี่จุดเนาะ ถ้าน้ำตรงนี้เต็มค่ะ เราก็แค่เอาไปทิ้งนะคะ ถ้าน้ำตรงนี้เต็ม เราสามารถดึงเอาไปทิ้งได้เลย ส่วนถ้ากากเต็มนะคะ สัญลักษณ์มันจะขึ้นแจ้งเตือนลักษณะแบบนี้นะคะ พอกากเต็มปุ๊บ เราก็ดึงตัวถาดเนี่ยค่ะ ออกมาเทได้เลยค่ะ ตัวเมื่อกี้ที่เราชงออกไปเนาะ มันก็จะออกเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เป็นชาด้วยค่ะ ชาก็จะเป็นก้อนเหมือนกัน แต่พอดีตัวเนี้ยมันมาโดนเหลี่ยมตัวนี้มันก็เลยแตกไปเลยค่ะ แต่ที่จริงชงออกมาปุ๊บมันจะเป็นก้อนลักษณะแบบนี้เลยให้เห็น ค่ะ แล้วก็มีตอนนี้นะคะ ที่เราต้องทำความสะอาดก็จะมีนี่อีกหนึ่งจุด เราก็แค่หมุนตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาค่ะ เราไปทำความสะอาดล้างได้เลยค่ะ แล้วก็ ลืมไปนะคะ มีอีกหนึ่งจุดอยู่ตรงคือ tamper นะคะ ตัว tamper ตัวนี้เนาะ ถ้าเรายังไม่ได้ปิดเครื่องนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะไม่สามารถถอดออกได้เนาะ ตามบล็อก รูปทรงบล็อกเขาจะเป็นอีกทรงหนึ่งตอนนี้ถ้าเรายังไม่ปิดเครื่องมันจะไม่สามารถ ถอดทำความสะอาดได้ แต่ถ้าเดี๋ยวมาดูเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ คือถ้าสมมุติถ้าปิดเครื่องแล้วเนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย มันรูปทรงจะออกมาตามบล็อกเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถถอดตัวนี้ค่ะ บีบมาเลย ถอดเอามาทำความสะอาดได้ แนะนำนะคะ อันเนี้ยอาทิตย์หนึ่งล้างทีหนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องล้างทุกวัน แต่ถ้าเราไม่เอาออกมาล้างเลย กาแฟมันก็จะเป็นเชื้อรานะคะ เราจะกินเชื้อราไปในตัวเลย ถ้ามีตัว tamper ในตัว ตัวเครื่องชง ถ้ามีตัว tamper ในตัวเนาะ แต่เราสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ ก็เราก็จะได้กินกาแฟที่สะอาดด้วยนะคะ จะไม่มีเชื้อราด้วย วิธีการทำความสะอาดก็ตอนนี้ tamper ก็ดันตรงนี้ลงเข้าไปเลย พอดันตัวนี้ลงไปแล้วก็เราสามารถล้างน้ำยาล้างจานได้เลยนะคะ ล้างล้างล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ดันกลับคืนมาเหมือนเดิม พอดันกลับคืนมาลักษณะแบบนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการใช้เลยนะตอนนั้นแนะนำคือให้จับตัวนี้ค่ะสองมือเนาะ แล้วก็จับสะบัดสะบัดเพื่อเอาน้ำให้มันออกให้หมดแล้วก็บีบเข้าได้เลย แต่ถ้าเราไม่ได้รีบใช้เราก็ล้างเสร็จปุ๊บแล้วก็พักให้แห้งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยใส่เข้าไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราจะถอดตัวนี้ออกได้ก็ต่อเมื่อคือเราปิดเครื่องเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เนาะ มันจะ เล่นโหมดได้หลายโหมดนะคะ ถ้าเราต้องการตั้งค่าของเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้ปิดเครื่องก่อนเลย พอปิดเครื่องก่อนนะคะ มันจะสามารถ ตั้งค่าได้หลายอย่างเนาะ มันจะเป็น ตั้งค่าเกี่ยวกับอุณหภูมิของน้ำก็ได้ ตั้งค่า เขาเรียกว่าตั้งค่าความกระด้างของน้ำก็ได้ค่ะ แล้วก็ ตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องก็ได้เนาะ มันจะมีให้เลือกสัก9นาที 30 นาที แล้วก็3ชั่วโมงค่ะ ในการตั้งค่า หรือตั้งค่า การใช้โหมดประหยัด ของเครื่องชงกาแฟตัว Eco ก็ได้นะคะ ถ้าเราต้องการเอาออกก็ได้ หรือต้องการเอาเข้าก็ได้ค่ะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวสัญลักษณ์คือตัวตะกันนะคะ ถ้าขึ้นไฟสีแดงตัวนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ ก็ยกเครื่องมาให้พนักงานล้างได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมเอาน้ำยาที่แถมมา ด้วยนะคะ น้ำยาที่แถมจะเป็นกล่องเล็กๆนะคะ จะอยู่ที่260 บาท เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จะเป็นกล่องแบบนี้เลยค่ะ ที่แถมให้เนาะ จะอยู่ที่260 บาทค่ะ ก็ยกมาให้พนักงานล้างได้เลยนะคะ แต่ถ้าถามว่าถ้าติดไฟสีแดงยังสามารถ ถ้าเราไม่ว่างมายังสามารถทานกินได้อยู่ไหม ยังทานกินได้อยู่ปกตินะคะ แต่แนะนำอย่าให้มันติดนานเนาะ ถ้ามันติดนานปุ๊บตัวเนี้ย การล้างก็อาจจะนานขึ้นก็ได้ค่ะ ตอนนี้เนาะ อยู่ที่การใช้น้ำของเราด้วยที่ไฟมันขึ้นหรือไม่ขึ้นตัวเนี้ยค่ะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ จะ จากราคาค่ะ ปกติอยู่ที่ 42,800 นะคะ ตอนนี้จะลดราคาอยู่ที่ 29,900 บาท 29,600 960 บาทค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดนิดนึง <laughs> ค่ะ ตอนนี้แต่มันมีโปรโมชั่นของห้างนะคะ คือ แบ่งจ่ายได้ 0% ถึง 10 เดือนเลยค่ะ ของเซ็นทรัลเฟสนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ